วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวแกรนด์แคนยอนเชียงใหม่ค่ะทุกคน ให้กระโดดไปเลยเหรอแม่งแก
ข้ามไป
นี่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 
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Mede Moji นะคะฝากเขาให้วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวแกรนด์แคนยอนเชียงใหม่ค่ะทุกคน ไปกันทั้งหมดห้าคนนะคะทุกคนพอไปถึงที่นู่นเดี๋ยวทุกคนก็เห็นเองแหละว่ามีใครไปบ้างไปเจอกันที่นู่นเลย แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคนทุกคนดูนี่ จะสบายเกินปุยมุย ไม่กลัวละไปแล้วนี่ไงมาแล้วอะไรแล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  คุณพ่อนะคะดำดำดำแน่พี่สุนันท์ไปไหนแล้วสุนันท์นะคะมาแล้วนะคะสุนันท์สั่นสะเทือนเอาของเอาไว้ในล็อกก่อนนะคะทุกคนก่อนที่เราไปเล่นน้ำกันเป็นไงบ้างป๊าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสูง
เป็นไรอ่ะโดนแตนกะเด้อโดนแตนกะเด้อ <laughs> ใส่ผ้าใบมาคนเดียวนะคะก็คือคนอื่นเขาใส่รองเท้าแตะมาแล้วน้องเขาใส่ผ้าใบแล้วก็ไม่มีรองเท้าแตะใส่ <laughs> จะลงไปแล้วจะลงไปแล้วค่ะทุกคน
อิจฉาเวอร์คู่นี้ อย่ามาพลอดรักแถวนี้ได้ไหม
มันไม่ได้
พี่แมนตัวใส่หน้าโมเลย
กำเชือกไง เอาละ มันจะรอดหรอวะไป
ให้กระโดดไปเลยเหรอแม่งแก
ข้ามไป
นี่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 
ไม่พูดไปจับเชือกเลยนะ
มันต้องมือแข็งแรงเนี่ย ลงไปเลยลงไปมุดอยู่ในโพนั่นเนี่ยนานไปก่อน เย็ดชื่อ พี่สาวคนลาง
อ่ะเดี๋ยวมาถ่ายไปเลย ไปเลยไปเด้งหนึ่งเลยอ่ะแล้วพ่อก็ไปฝั่งนู้นคนเดียวป้ากลับมา
ก็คือปออ้อมไปพุ่นดี
เอาป้าอ้อมไปนู่นป้าอ้อมไปนู่นเลยไปเลย เขาไปกันหมดแล้วนะครับเหลือคนนี้คนเดียวนะครับกำลังยุ่งอยู่กับซูซี่นะครับ
ซูซี่หลุดครับ
ซูซี่หลุดนะครับทุกคน
รอกำเนื้อครับ
รอกำเนอร์ทุกคนรอกำนะครับ
พูดไทยบักแกวนตั้งแต่ มาเล่นอะไรเนี่ยอันเนี้ย
ไม่ต้องอ้อม ทุกคนตามโมค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะก็ได้อยู่
อู้อู้
อู้ อู้ เรามาดูกันว่าโมกับพี่แมนใครจะชนะ
อาตาย อ่าไปนั่งด้วยกันแล้วก็แข่งกันเดี๋ยวจะให้สัญญาณ <laughs> ไปทันเริ่มทีก่อนที่ระวังไป <laughs> พี่แม่เป็นฝ่ายชนะนะ
เอาเอาไว้ที่หน้ามึงอะเอาไว้ที่หน้ามึงอะเฮ้ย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  กำลังจะดีแล้วพี่สุนันท์กำลังจะดีแล้วนะคะทุกคนก็ตกน้ำไปซะก่อนครับผมนี่อย่างใดนี่
ลองเดินข้ามไปดิ
อ่ามาดูพี่พลวิชาตัวเบาหนึ่งสองสาม ไปแล้วไปนู่นเลยเดินเลยเดินเลย
เย้เอ้ยเอ้ยกระดึงกระดึง
ใครไปก่อนอ่าถือกล้องแล้วก็ให้เห็นหน้าตัวเองด้วยไปเลย
นั่นไง เออเออเอออะไร
เด็กๆไปน้อง
ลงมา แต่ละคนต้องมีน้ำเย็นๆ แต่เราจะไปขึ้นอันนั้นทุกคนพี่แมนไปก่อนละได้ไหมวะอ๋อนันมึงต้องไปอยู่อีกฝั่งนึงจะได้แบบ balance เออน้ำที่นี่มันไม่เย็นเนาะขึ้นโคตรยากอ่ะมึงดูคนนู้นนะทุกคนสนุกแม่งอยู่คนเดียวเดี๋ยวมันจะกระโดดไป โชว์ดิโชว์ดิ ไอ้โคตรแข็งแรงแข็งแรงโมล่ะจะรอดไหม แข็งแรงไม่พอ
มาป่ะ เออลองลองลอง
ลองลองลอง เอ้ย เอ้ยขอบคุณค่ะ จำได้ด้วยเหรอ โอ้ โคตรเย็น เล่นอันไหนแล้วบ้างเล่นอันไหนมาแล้ว เล่นมาหมดแล้วเหรอเก่งอ่ะมาตั้งแต่ตอนไหนละตอนบ่ายอ่ะโอ้ตอนบ่ายพี่เพิ่งมาเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะไปฝั่งดูดีกว่าตรงนี้ลูกขึ้นไม่ได้หัวเข่าไม่ดีจริงๆพี่อยู่ในเมืองแล้วบ้านพี่อยู่แม่วาง เป็นอะไรกันเป็นอะไรกันเดี๋ยวไปแล้วนะ เดี๋ยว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 หนึ่งสองสาม ตกข้างเหรอทุกคน
อ่ามาดูฝรั่งเอ็กแซมให้เราดูนะคะ Are you ready?
Ready.
Go! ถ้าถ้าได้ไปถึงลูกสุดท้ายนะ ก็จะได้รางวัลที่นี่คือเป็นเครื่องดื่มฟรี ซึ่งรางวัลก็เป็นแบบราคาแก้วละสองร้อยประมาณนี้ค่ะ มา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 ชิงรางวัลกันนี้ ลูกสุดท้ายนะ
นะว่ามันรอดอ่ะลูกแรกเนี่ย
หนึ่งสองสาม มามาเรามาดูพี่ Moji กันนะคะ
ลูกแรกกูก็ไปแล้ว ลูกแรกกูก็หล่นลงไปแล้วว่าจมูกกูหัก
หนึ่งสองสาม พี่โมนะคะก็ไม่ไหวนะคะจังหวะนี้ต้องไปแล้วค่ะมาที่ ระวังไป เอา
สู้สู้สู้ เลยเปิดเลย เฮ้ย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 อะไรวะ
สีขาว
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะโมตาโม ได้เฉยอะไรวะ เยี่ยได้เฉย
ครับผม
หนึ่งสองสาม
ไปครับ
สำลักน้ำแล้วล่าสุด
นี่นะคะแล้วก็จะขึ้นไปสไลเดอร์นี่นะคะน้องก็จะมาสาธิตให้
น้องก็จะมาสาธิตให้เราดูครับว่าแบบ
ผู้ใหญ่ดูเด็กสาธิตให้ผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่ปัดค่ะ
เออ อ๋อเราต้องตักน้ำเทลงไปนะคะนี่อย่างอีเดอร์ไปเลย
อ๋อ
แวว แค่นี้เองทุกคนไม่เห็นมีอะไรยากเลยเออ
แค่นี้เองอ่ะพี่โมเลยถ้าแค่นี้เอาเลย
แค่นี้เองเดี๋ยวโมจะโชว์เป็นคนแรกให้ทุกคนดูนะคะว่ามันไม่ได้ยากเลย
อยากเห็นหน้าโบพี่โมไหมพี่โมถือไปเลย
ถือว่าเดี๋ยวถืออ่ะ
สองสามไป
แสบจมูกแง่วไปพี่แมนลงมา แสบจมูกคนนี้ก็แสบแสบจมูกไหมคะ
ไม่
ทำไมวะทำไมไม่แสบจมูกอย่างเราวะ ไปเลยครับคุณสุนันท์สั่นสะเทือนนะครับมาแล้ว โอ้โหน้ำเต็มหน้ากูเลย นี่กูมีของเล่นใหม่เว้ยเขาไม่เคยเล่นกันเลยเออไปเล่นที่น้ำตกนั่นน่ะแบบไหลลงมา ไปเล่นลงมา ตายโอ้โห
เอาละ
นี่แม่นี่มันกล้าทุกอันเลยทุกคน
แม่จะไปอันนี้
ไปเลยไปคนเดียวเลย
ไป โดนเลย
เจ็บตูดเงาโอ้ยเจ็บตูดมากเลยเหมือนเหมือนแบบคนแบบล้มประตูห้องน้ำอ่ะทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นสลิงกันนะคะนี่อันนี้คืออุปกรณ์ใส่ตัวก่อนแล้วค่อยขึ้นเดี๋ยวรอพี่แมนไปเอาตั๋วมาก่อนนะคะทุกคนนี่เป็นแบบนั้นทุกคนเห็นปะอย่างเจ๋ง
ดูเหมือนพ่อครัวเลย
เป็นพ่อครัวนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งสวีทกับพ่อดีกว่านะครับ
พ่อไปแล้วนะคะทุกคนพ่อไปแล้ว
จับสลิงข้างเดียวได้ครับแอ๊
ได้ครับปล่อยมือก็ได้ครับแต่ห้ามจับสายสลิงเฉยๆครับ
ครับครับ
พร้อมนั่งลงไหลไปเลยครับ
Mede Moji อันนี้
แม่น
เป็นไงถามความรู้สึก
สนุกมากมาแล้วนะครับพ่อหนุ่มเสื้อสีอะไรอย่างนี่สีส้มโอรส ไปแล้วนะทุกคนพร้อมค่ะ ไปเลย ตกใจหมดทำไมมันเด้งอย่างนั้นสนุกมากเลย ค่ะ
ทำเลย
เอาละไอ้นั้นมึง
โคตรตกใจอะทำไมมันเด้งอย่างนั้น สนุกนะเป็นไงบ้างคะทุกคนของพ่อของพ่อเป็นไงบ้างตอนแรกที่ปาอันนี้
อันนู้นน่ะไม่เท่าไหร่อันนี้แหละที่เขาโยก
เออตกใจ
ตรงนี้แหละ
แม่น่ะ นี่มันขี้โมแล้วสุนันล่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่
จริงก็ไม่เท่าไหร่นะ
นี่นี่นี่
แต่ก็สนุกแต่ก็สนุกเดี๋ยวไปปั่นเป็ดกันทุกคนเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ไปคืนเขาก่อนป้าไปกระโดดอันนั้นไหมกระโดดอันนั้นนอนให้เขากระโดด
วายโนเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะฮะไปเพื่อนลูกเพื่อนลูก
ไปนั่งเฝ้าได้อยู่
ไปนั่งเฝ้าได้เออให้ป้าถ่ายให้ดีกว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
แต่ว่ามึงก็ต้องเล่น
ใช่มัวเล่นแน่
ใช่
สูงมากเลย
หนึ่งสองสาม
ภาพสวยมาก
เอาแล้วครับผม
หนึ่งสองสาม
ว้าว
นี่นะคะเราก็จะไปเล่นจิงโจ้กันนะคะจิงโจ้น้ำนะครับเราจะแกล้งโมกันนะครับทุกคนโดยการผลักโมลงน้ำนะครับ มาแล้ว มาแล้ว คิมินาโตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเล่นจิงโจ้น้ำกันนะคะทุกคนเดี๋ยวดูดิว่าจะทำได้ไหม เย็ดเย็ดเอาว่ะเอาว่ะ จิงโจ้เออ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 เอา
เยส
แล้ว
ว่ะเออเออเออมาว่ะ ไปละ
ไม่ได้ถ่ายดิ
สองสามไป
อะไรอ่ะนั่น
นี่นี่ทำให้ดูทำให้ดูเท้าซ้ายเท้าขวาแตะข้างหน้าลงเท้าอีบ
อ๋อ
ไหลไปกับน้ำไง
หนึ่งสองสามข้างหน้าลงไป
ทำไมมันไปอย่างนั้นล่ะ
ผมเอาตีนไปเตะใส่ข้างข้างไง ไอ้เพื่อประจบตัว
พร้อมหนึ่งสองสามเอาไป
เฮ้ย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 
ไม่ห้ามยกขึ้นเราห้ามยกขึ้นเราต้องกดลงอย่างเดียว
เหมือนกูเลย
เกือบได้แล้ว
นี่คือแก้ตัวนะครับ
พร้อมหนึ่งสองสามไป กระโดดกระโดดด้วยกระโดดด้วย
มันเกือบได้แล้วนี่ พี่นันเอาอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน
กระโดด
เฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะ
ข้างหน้าลงอีก
ไปเลยเอ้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 ยอะไรเนี่ย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
หมดแล้วทุกคนไม่มีละมีแต่พลคนเดียวที่ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วงนี้ไม่มีพ่อบ้านใจกล้า
มึงก็รีบมากเลยนะอี
มัน
เหลือคนสุดท้ายในนี้จริงๆคนอื่นเขากลับหมดแล้วเนี่ยเล่นได้อยู่คนเดียวจริงๆเขาปิดแล้วนะทุกคน
เล่น สองคนสุดท้าย
สองคนสุดท้ายเอาจนคุ้มอ่ะบอกเลยสามเก้าเก้าเอาจนคุ้มอ่ะบอกเลย
แต่ถ้ามาห้าคนจากสามเก้าเก้ามันจะตกอยู่ประมาณเกือบ สองพัน แต่ถ้ามาห้าคนเป็นโปรโมชั่นเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ก็จะประหยัดไปอีกสองร้อยบาทถือว่าคุ้มครับ
เอาค่ะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาดูสนุกไหมคะวันนี้ใครสนุกกับพวกโมนะคะเม้นบอกหน่อยว่าสนุกมากอยากให้พี่โมไปทำอะไรอีกนะคะบอกได้เลยนะคะไปแล้วบุยบุย